อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะทุกคนผมมีแผนจะทำกระต๊อบสร้างกระต๊อบให้อาจารย์กวงด้วยนะครับ เงินที่ได้มานะทุกคนที่พี่ FC บูชาผมนะผมกำลังเก็บรวบรวมนะครับ ที่จะไปหาซื้อพวกวัสดุนะมาสร้างกระต๊อบให้อาจารย์กวงนะครับ พี่ FC คนไหนที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ เข้ามาบูชาได้นะครับ ผมจะเอาเงินส่วนนี้นะครับ ไปสร้างกระต๊อบให้อาจารย์กวงนะครับ ดูผมอยากรู้ปฏิกิริยาของอาจารย์นะว่าจะรู้สึกยังไงนะครับ ทุกคนรอดูได้เลยนะครับ อีกไม่นานนี้นะครับ
บรรยากาศดีจริงๆเลยนะทองดี
ลุงทองดีไม่อยู่ครับ ผมพี่ทองดีครับ
เหรอ เอ้ยไหนไหนอ่ะ
ก็ที่ผมบอกครับไปหาท่านบุดาครับ
ไม่รู้ไม่รู
อันนี้ผ้มบอกพี่ทองดีเรียบร้อยนะครับว่า ผมจะมาที่นี่นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกพี่ทองดีว่าผมจะมา
ขึ้นไปได้ไหมวัด
กับอาจารย์กวงขึ้นได้ครับผมขออนุญาต <coughs> พี่ทองดีเสร็จแล้วครับ
ไม่ได้สนิทซะด้วยเนี่ย
แต่ว่าอาจารย์กวงรู้จักใช่ไหมครับ ไม่รู้เหรอครับ
ผ่าน
อ๋อแต่ว่าน่าจะสนิทกับ
ไม่ได้สนิทสนมไม่ได้รู้เป็นการส่วนตัวอะไรขนาดนั้น
ลุงศักดิ์มากกว่านะทุกคน อ๋อครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าฤาษีตนนั้นอยู่บริเวณไหนนะครับ ที่ผม
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเริ่มทำพิธีกรรมสักอย่าง
ทำพิธีกรรมก่อนนะครับ
เพื่อที่จะอัญเชิญมันมา พร้อมที่จะเล่นงานมันแล้ว
โอ้ครับ ส่วนตัวผมน่าจะสู้กับมันไม่ไหวนะทุกคนผมเลยได้พาอาจารย์มาด้วยนะ อาจารย์จัดการให้เด็ดขาดเลยนะครับถ้าอยู่แถวบริเวณนี้ก็
ให้วัดไปเดินดูให้ทอบให้รอบๆให้ทั่วทั่ว
เป็นอันตรายนะ
เพื่อมันแอบดูเราอยู่
ได้เลยครับ
ไปเดินดูไปเดินดูให้ดีให้รอบรอบรอบไปเลย
แล้วพวกผักพวกอะไรนี่แห้งตายหมดเลยนะทุกคน ช่วงนี้เป็น ช่วงฤดูร้อนเลยนะครับ นี่นะ ที่ผมได้ยินข่าวมานะทุกคน มันไม่ได้อยู่ มารบกวนอะไรที่บ้านนะมันจะอยู่ข้างบนนะครับทุกคน บนเขาด้วยนะครับ
เจอหรือเปล่า
นานทีมันจะลงมานะครับ ไม่เจออะไรเลยครับ
แสดงว่ามันออกไปทำอะไรบางอย่าง
เขาไม่อยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ วัดไปเข้าไปข้างในเหรอ
ในบ้านเหรอครับ
ก็ไปดูหน่อยเนี่ย เรื่องนี้มันแอบอยู่นะ
แอบอยู่ในบ้านเลยเหรอครับมันน่าจะเข้าไม่ได้ครับเพราะข้างในนี่มัน มีแต่เครื่องรางครับ
บายเลยประตูแค่นี้ก็เข้าไม่ได้เนี่ย
อาจจะมีแบบของเครื่องรางเงี้ยครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น
ไม่มีคนอยู่นะครับ
มีหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ
แต่สัมผัสได้ว่ามันแอบอยู่นะ
มันแอบอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เห็นด้านในเองบอกว่ามีอะไรนะมีควายกระทิงเหรอ
น่าจะใช่ครับควายกระทิงครับ
เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
อย่าบอกนะอาจารย์จะปลูกควายกระทิงออกมาสู้กับมัน
มันแอบมันก็ต้องเจอ
โอ้
มันแอบมันก็ต้องเจอดี
สุดยอดเลยครับ ผมอยากเห็นสักครั้งในชีวิตนะครับปลูกควายกระทิงนะทุกคน เสื้อขาวที่อาจารย์ใส่นะครับผมเอาไปให้ท่านเองนะ
ของพวกนี้
เพราะว่า FC ส่งมาเยอะนะครับทุกคน อะไรนะครับลุง
ปลุกเสกขึ้นมาเองก็มองไม่เห็น
อ๋อ มองไม่เห็นเป็นตัวใช่ไหมครับ แต่ว่า
แต่ว่า บอกได้เลยว่า มีให้เห็นมีให้เห็น
คนอย่ากระพริบตานะครับทุกคน ไม่แน่ทุกคนที่ดูอยู่อาจจะเห็นควายกระทิงวัวกระทิงตัวเป็นๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรควายกระทิงนะครับ แต่ผมอาจจะไม่เห็นนะครับ ใครที่มียานก็อาจจะเห็นนะทุกคน
ยานพาหนะหรือวัด
ยานครับผม
อ๋อ
ยานอวกาศครับ
เฮ้ยมีอะไรจะบอก
ครับ
ไอ้ปอบตัวนั้นเนี่ยกูจับไปเป็นทาสแล้วนะ
โอ้
จับไปเรียบร้อย
ทำไมครับ
มันอยู่ในเมืองไปเป็นทาสกูแล้ว
โอ้แสดงว่าแบบน่าจะเชื่อฟังคำสั่งของอาจารย์อย่างดีใช่ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วถ้ามันไม่ฟังเนี่ยมันก็ ไม่พูดดีกว่า
แล้วอยู่นู่นอาจารย์ให้ปอบตอนนั้นกินอะไรครับ ไม่กินเลยเหรอครับ
ไม่
โหโหดร้ายมากๆเลย
มันเป็นดวงวิญญาณไปแล้ว
โอ้ดวงวิญญาณ ไม่ใช่ตัวเป็นๆนะเป็นดวงวิญญาณไปแล้วนะครับ
กูปล่อยให้มันหิวโหยให้มันทรมานเหมือนกับที่มันทำคนอื่นไว้ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่
อืมครับผม
วัด
ครับ
วางไอ้ของเองเอาไว้เลยก็ได้
เหมือนผม
แล้วก็ปักธูป
ได้ยิน
จุดละสองชิ้นไอ้จุดละสองลูกจุดละสองดอก
เหมือนผม ครับผม
แล้วก็ ปักให้หน้าบ้านนี่ก็ได้นะหน้าบ้านนี่ก็ได้
คนนะผมหันกล้องไปก่อนนะครับ ผมรู้สึกได้ยินอะไรไม่รู้นะครับ
ปักไว้ปักไว้
ปักไว้ตรงไหนครับอาจารย์
จุดละสองดอก
รอบบ้านเลยใช่ไหมครับ
ด้านหน้าบ้านเนี่ยแหละ
ทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมอนุญาตเอาไปปักรอบบ้านก่อนนะครับ ทุกคนดูตรงนี้เอาไว้นะครับ ผมรู้สึกว่ามีหญ้าดิ้นนะ เหมือนจะเป็นวัวกระทิงที่อาจารย์ปลูกออกมาหรือเปล่านะ แต่ผมไม่เห็นนะ ทุกคนรอดูเอาไว้นะครับ
โอ้ย ทำยังไง
เฮ้ย เสียงอะไรทุกคน
โอมพุทธายะ
อะไรเหรอ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วทุกคนว่า เสียงควายธนูหรือว่าเสียง อาจารย์ครับ อันนั้นเสียงอะไรอะครับ
เสียงกรีดร้อง นั่นคือควายธนูไล่ขวิดมัน
โอ้ ผมว่าแล้วทุกคน
ตามเสียงไปดูซิวัด
สุดยอดเลยนะครับ อาจารย์ปลูกควายธนูขึ้นมานะ เพื่อไปไล่ขวิดมันนะครับ แล้วว่าเสียงมันมาจากไหนนะทุกคน จากบนเขานี่เองนะครับ
ลองหาดูให้ดี ไม่ต้องไปไหนไกล เดี๋ยวกูลากมันมาเอง
โอ้ อาจารย์จะลากเลยใช่ไหมครับ
เออ โดยที่ไม่ต้องเดินไปหามัน
ได้แล้วครับอาจารย์ ได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนี้ทุกคน โอเคทุกคน อาจารย์ท่านจะไปลากมาเองนะครับ
จงมาใกล้ๆ ข้า จงมาใกล้ๆ ข้า จงมาใกล้ๆ ข้า
เฮ้ย คนยังไง
เอ็งไม่เข้ามา ควายกระทิงจะไล่ขวิดเอ็งไส้แตกนะ
มาแล้วครับ
ตามมา
มึงทำกูทำไม
มึงทำของใส่ใครไว้
ไม่รู้ ไม่ได้ทำ
เย่เลยโย เย่ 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 เย่
กูทรมาน
มึงฟังภาษาที่กูพูดออกใช่ไหม มาเร็ว โอมเปรียง โอมเปรียง
เอ้า อาจารย์ทำอะไรอะ
มาเร็ว ตามมา
อย่ากระพริบตานะทุกคนดูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ควายกระทิงไล่ขวิดมัน
เฮ้ย
พอแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้ว
ควายกระทิงไล่ขวิดมัน เอาหนี ไม่หนีมึงไส้แตกนะ เอาหนีได้หนี มึงไม่หนีไส้มึงแตกเลยนะ
มันมีรอยสักด้วยทุกคน มันมีรอยสักทั่วตัวเลยนะ
ไม่หนีไส้แตกนะ ไม่หนีไส้แตก
โอ้ย มันโยน เหมือนคนบ้าเลยนะทุกคนดูดิ
กลัวแล้ว
เหมือนกับสู้กับอะไรตัวอะไรสักอย่างนะ แต่มองไม่เห็นนะทุกคน
เอาแล้ว ลงมา
ควายกระทิงไล่ขวิดมัน ฮ่าฮ่า
มันไปแล้วครับอาจารย์ เราต้องตามไปไหมครับ
ปล่อยมัน เดี๋ยวกระทิงน่ะไล่ขวิดไส้แตกอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ แบบนี้ถ้ามันไม่ตายก็เป็นบ้าเลยใช่ไหมครับ
มันไม่ตายก็โชคดี
แต่ว่าน่าจะเป็นทุกคน ตอนนี้เสียงมันหายไปแล้วนะครับ เสียงไม่อยู่นะ แล้วอาจารย์กวงแกเดินกลับมาในบ้านแล้วนะ วันนี้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ไม่ต้องถึงมือแล้วนะ แค่ปลูกควายธนูออกมาไล่ขวิดมันก็รู้เรื่องแล้วนะ นี่
ฝากว่าไปเก็บด้วย
ได้ครับ ควายธนูตัวนี้นะทุกคน
ขึ้นไปเก็บบนบ้านนะ
โอเค
เอานี่ด้วย
ผมขออนุญาตขึ้นไปเก็บบนบ้านกันนะครับ นี่นะทุกคนผมจะวางไว้ที่เดิมนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตลงจากบ้านอยู่นะ โอ เคครับวันนี้เสร็จภารกิจนะครับ จัดการ ไอ้ฤาษีได้นะ วันนี้เสร็จภารกิจนะครับ
ว่ามีผ้าอะไรไหม
อะไรนะครับ
มีผ้าอะไรไหม ผ้า
อ๋อผ้าเหรอครับ
เออ
อาจารย์จะได้ผ้าอะไรครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ครับมีในบ้านมีอยู่ครับ
เอามาตอนนี้แหละ
ได้ครับอาจารย์รอแป๊บหนึ่งครับ
ผ้าอะไรก็ได้
อาจารย์ครับผมมีแต่ผ้าเหลืองอะครับ ได้ไหมครับ
มา
ครับอาจารย์ผ้าเหลืองครับ
จะใส่ของให้เอง
อ๋อของที่อาจารย์บอกว่าจะเอามาให้ผมใช่ไหมครับ โอ้อาจารย์เอามาให้ผมแล้วทุกคน ผมอยากรู้แล้วว่าข้างในคืออะไรนะครับ
ไปเปิดดูที่บ้านนะ
เปิดดูที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันนะที่บ้านนะว่าของนี้คืออะไรนะครับ โอเคทุกคน ได้ของมาแล้วนะ
ได้ไปรักษาให้ดี
ครับผม
บอกได้เลยว่าของเนี่ย ข้าปลูกเสกราวๆ 5-6 เดือนเลยเชียวนะ
ผมอยากรู้นะครับว่าคืออะไรนะ
ประเด็นข้าไม่ได้ปลูกเสกคนเดียว ปลูกเสกร่วมกัน5 คน
อืม
ในเมืองช่วยกันปลูกเสก แล้วปลูกเสกด้วยกันประมาณ20 ชิ้น
โอ้ครับ
แต่ละคนเนี่ยจะได้กันประมาณ5-6 ชิ้น
ครับ
ข้าก็ไม่ได้เอาอะไรมากข้าก็ให้เองหมดข้าไม่ได้เก็บไว้
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
โอ้
ได้ไปเนี่ยโชคดีเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนะของอย่างนี้นะ
โอ้ครับ
นี่หายาก ใครๆเขาขอใครๆเขาก็อยากได้แต่ว่าข้าไม่ได้ให้เนี่ย
อ๋อแล้วของชิ้นนี้ที่อาจารย์เหมือนเคยบอกผมว่าช่วยเรื่องค้าขายด้วยใช่ไหมครับ
หลายอย่าง
โอ้ครับ
หลายสิ่ง คือได้ไปก็โชคดีแค่นั้นแหละ
โอเคครับทุกคน ครับ
ไม่ได้เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต
ผมอยากรู้ว่าทุกคนว่าข้างในคืออะไรเราจะไปลุ้นกันที่บ้านพร้อมๆกันเลยนะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมกับอาจารย์กวงก็จะขอตัวกลับก่อนนะครับ นี่นะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เป็นสิ่งที่ข้าเคยให้เองเอาไปเก็บนี่แหละ
ครับ
เคยให้เองเอาไปทำอะไรอย่างหนึ่งแต่ข้าไม่บอกว่าคืออะไร เองน่าจะจำไม่ได้เองจำได้อีกทีก็ตอนเองไปเปิดดูนั่นแหละ
โอ้ครับผมโอเค
แต่มันนานแล้วเองน่าจะลืมแล้วแหละ
ครับ
ลองดูลองดู
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตัว กลับก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่าคืออะไรครับผมเดี๋ยวก็
เองเอาไปกันยังวัด
จะเดินทางกลับก่อนนะทุกคนผมไปก่อนนะครับ